สวัสดีครับอยู่กับผมครับนุร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาขอโชคขอลาภกับองค์ปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็กับองค์ปู่ฤาษีพุทธชงนะครับผมผมจะพาทุกคนนะครับไปชมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาไว้ที่บ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับนี่นะครับก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับนี่ องค์นี้ได้มาจากคำชะโนดนะครับผม ทั้งหมดนะครับได้มาจากคำชะโนดหมดเลยนะครับผมนี่ นี่งดงามมากครับองค์นี้ นี่สง่างามงดงามครับ มีลูกแก้วด้วยนะครับผม นี่ครับส่วนข้างบนก็จะเป็นรูปภาพนะครับผม รูปภาพนะครับ มีลูกแก้วด้วยนะครับผมลูกแก้ว นี่ก็จะเป็นองค์ปู่ย่านะครับนี่องค์ปู่ย่า นี่ องค์ปู่ย่านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น บายสีนะครับที่เราไปคำชะโนดมานะครับ อ่า ก็เลยบูชา จาก คำชะโนดมานะครับมาเก็บไว้ที่บ้านเพื่อกราบไหว้นะครับผมนี่เป็นบายสีนะครับ ปู่ย่า นะครับผม มีเหล็กไหลด้วยนะครับเหล็กไหล อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้ว นะครับผมนี่ก็จะเป็นบายสีอีกนะครับผม บายสี นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบงค์เงินล้านนะครับผมมีกิจด้วยนะครับกิจก็ เอาไว้ป้องกันผีปีศาจนะครับผม มีลูกแก้วด้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นปู่องค์ปู่พุทธชงนะครับองค์ปู่พุทธชงนคราชนะครับผมนี่ ดูเหมือนจริงมากครับผม เหมือนจริงมาก นะครับผมแล้วก็ นี่ครับ ส่วนพระผมจะเอาไว้ข้างบนนะครับพระนะครับ นี่อันนี้ก็คือองค์ปู่ฤาษี บายสีนะครับบายสีแล้วก็นี่ก็เป็นบายสีนะครับมีรูปองค์พญานาคนะครับผม มีปู่ย่านะครับที่บูชาไว้ที่บ้านนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับแบงค์เงินล้านด้วยครับวันนี้เราจะ มาขอโชคขอลาภนะครับผม โดยการที่เราจะจุดธูปนะครับ วันนี้ผมก็มีธูปอยู่ประมาณยี่สิบกว่าอันนะครับผมนี่ เป็นธูปเสี่ยงดวงนะครับ มีประมาณยี่สิบกว่าอันนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะจับเพียงเพียงแค่อันเดียวนะครับ เราจะสุ่มจับนะครับผม โดยการที่ขอปูนะครับ นี่ เราจะตั้งไว้ตรงนี้เลย นะครับ อันนี้อยู่ข้างบนนะครับเป็นหิ้งนะครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาขอปู่ขอย่านะครับเพื่อเราจะได้ ปลดหนี้ปลดสินนะครับจะได้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับผมเป็นวันพระนะครับผม วันนี้ ก็ไม่มี คาถาอะไรหรอกครับผมก็ นี่นะครับ ปู่คงเข้าใจนะครับผมคงได้รับรู้ได้ยินได้รับฟังนะครับผม วันนี้นะครับองค์ปู่องค์ย่าองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับโดยการที่จุดธูปเสี่ยงดวงนะครับผม ขอให้ดลบันดาลนะครับให้ธูป เสี่ยงดวง อ่า ดลบันดาลให้ถูกตัวเลข ในงวดวันที่ สิบหกที่จะมาถึงด้วยนะครับผม อ่า ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะจับแค่อันเดียวนะครับผม ผมไม่ได้มองนะครับผมจะจับแค่อันเดียว เนี่ยนะครับได้มาแล้วนะครับ จับได้อันเดียวนี่เดี๋ยวเราจะจุดอันนี้นะครับ เนี่ยนะครับผม เราก็จะ จุดธูปเสี่ยงดวงแล้วนะครับ ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่องค์ย่านะครับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับผม จะได้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ จะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ จะได้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม จะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่แบบสงบๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แบบ ไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับผม งวดที่จะถึงก็ จะเป็นวันที่สิบหกนะครับ นี่ นี่ครับเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ปู่เอ้ยย่าเอ้ยมื้อนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ สิบหกนี่เด้อสิบหก สิบหกพฤศจิกาเด้อก่อนก่อนปีใหม่เด้อ ปีหกสี่ก่อนปีใหม่เด้อปีหน้าก็ ปีหกห้าแล้วเด้อปู่ย่าเด้อมาดลบันดาล อ่าเอาตัวเลขที่ว่ามันสิออกมาอยู่ในธูปอันนี้เด้อสาธุสาธุ เดี๋ยวรอรับชมนะครับผม ตอนนี้นะครับธูปกำลังไหม้นะครับจะปรากฏตัวเลขให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับผม ตัวเลขในธูปนะครับจะมีสามตัวด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวรอธูปไหม้จนหมดก่อนนะครับจะปรากฏให้ เห็นสามตัวเต็มๆเลยนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขในธูปก็เราไม่รู้นะครับว่าจะปรากฏเป็นตัวเลขอะไรนะครับผม คือ เราเสี่ยงดวงนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขในธูปเสี่ยงดวงจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับผม วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาขอพร ขอโชคขอลาภนะครับกับปู่ย่านะครับ องค์พญานาคนะครับผม ตัวเลขตัวที่สามกำลังจะปรากฏให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมไม่ บอกนะครับว่า มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับก็ตามที่ทุกคนเพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าในธูปมีตัวเลขอะไร บ้างนะครับ เอาไปกับหัวกับหางได้หมดนะครับผม ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าตัวเลขสวยงามมากนะครับสวยงามและงดงามมากบอกไว้ก่อนเลยนะครับ สามตัว เต็มเต็ม โอเคนะครับผมได้มาแล้วนะครับตัวเลขนะครับที่เราจุดธูปเสี่ยงดวงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ตัวเลขที่เราจุดได้นะครับขอปู่ย่าไว้นะครับผม ตัวเลขตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าในธูปมันจะปรากฏเป็นตัวเลขอะไรนะครับผม เราไม่รู้เลยว่า ข้างในเป็นตัวเลขอะไรนะครับผมสวยงามนะครับ เก็บไว้ก่อนงวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมสองห้าหกสี่นะครับผมงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับงวดนี้สิบหกพฤศจิกาขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวยงามมากรวยๆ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 สาธุสาธุ ไปแล้วครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ